สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการใช้ยันถุงเงินถุงทองนะคะว่าจะใช้ยันยังไงให้ได้ผลดีในเรื่องของการค้าขายโชคลาภเสน่ห์เมตตานะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนค่ะว่ายันถุงเงินถุงทองนี้จะมีพุทธคุณในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ ยันถุงเงินถุงทองนี้ก็จะลงยันทั้งหมด2ชุดนะคะ ก็จะมียันศาสตร์ตัวเลขนะคะ แล้วก็ในเรื่องของยันคาถา ยันศาสตร์ตัวเลขก็จะเป็นชุดคู่เลข 42896395 ยันคาถาก็จะเป็นยันโภคทรัพย์นะคะ ซึ่งยันชุดคู่เลข 42896395 นี้ก็จะมีความหมายในเรื่องของ เสน่ห์เมตตา ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์นะคะ นี่คือความหมายของยันชุดคู่เลข 4289 6395 จะเป็นยันพลังตัวเลขที่ช่วยในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภเข้ามาแบบฟลุกๆ ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัล จากการติดต่อประสานงานหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนความหมายของยันคาถาที่เป็นยันโภคทรัพย์นี้ก็จะ ช่วยในเรื่องของการค้าขายเสน่ห์เมตตาเรียกเงินเรียกทรัพย์นะคะ ซึ่งยัน2ชุดนี้นะคะก็จะเป็นยันที่มีความหมายในเรื่องของการเงินค่ะ แน่นอนยันถุงเงินถุงทองนี้ก็จะเป็นยันที่ ได้รับการปลุกเสกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะเป็นยันที่มีสัญลักษณ์ที่มีความหมายในเรื่องของการเรียกเงินเรียกทรัพย์นะคะ ด้วยสัญลักษณ์ของถุงเงินถุงทองนะคะปกติทั่วไปนะคะ คนเราทั่วไปเวลานำวัตถุมงคล ยันหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มาใช้อยู่กับตัวเองนะคะ จะเข้าใจว่าการที่เรานำยันหรือว่าสิ่งขอโทษค่ะ ยันหรือวัตถุมงคลมาใช้นะคะ ความหมายก็คือให้มีความเป็นมงคลในเรื่องของสิ่งนั้นแล้ว แล้วก็นำสิ่งนั้นไปปลุกเสกจะเข้าใจว่าจะมีแค่นั้น แต่จริงๆแล้วนะคะ การใช้วัตถุมงคลหรือว่าในเรื่องของยันก็จะต้องมีเคล็ดลับค่ะ ว่าเราจะต้องมีวิธีการใช้ยังไงเหมือนเราซื้อรถมาค่ะ เราซื้อรถมาเราไม่เติมน้ำมันรถไม่รู้วิธีการดูแลรักษาไม่รู้วิธีการขับรถก็ไม่สามารถพาเราไปถึงจุดมุ่งหมายได้นะคะ เหมือนกันค่ะ ยันหรือว่าวัตถุมงคล เพียงแค่เราบูชามาแค่ มีความหมายที่เป็นมงคลนะคะ แล้วก็ได้รับการปลูกเสกแล้วเราก็มาใช้เลย ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าหลายท่านก็จะไม่ค่อยได้ผลนะคะ ถามว่าได้ผลไหมก็ได้ผลแต่ไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะคะ ซึ่งก็จะมีเคล็ดลับปกติทั่วไปแล้ว อันนี้ขออนุญาตแนะนำนะคะ โดยส่วนตัวแล้วก็ได้ศึกษาในเรื่องของธรรมะมานะคะ ก็ถือว่าเป็นศิษย์ที่มีครูก็จะพอจะทราบในเรื่องของพระพุทธศาสนามาบ้างนะคะว่าการที่เราบางครั้งบางทีเราต้องการอะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราไปขออย่างเดียว โอกาสได้ก็ค่อนข้างจะยาก เราควรที่จะเป็นผู้ให้ก่อนนะคะ เราควรให้ก่อนแล้วให้ด้วยความเคารพ ให้ด้วยความนอบน้อม ให้ด้วยความศรัทธาแล้วถึงจะขอท่านนะคะ เป็นเรื่องปกติที่ควรจะต้องทำแบบนี้ ไม่ใช่ว่าไปถึงปุ๊บไปไหว้หรือว่าไปขอเลย อันนี้ก็โอกาสค่อนข้างจะยากนะคะ ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะคะ ในเบื้องต้นวิธีการใช้ยันนะคะ อย่างที่ เรียนเบื้องต้นว่ายันนี้ก็จะมีพุทธคุณในเรื่องของการเงิน ซึ่งก็จะมีทั้งยันศาสตร์ตัวเลขก็ในเรื่องของยันคาถาแล้วได้รับการปลุกเสกเรียบร้อยนะคะการใช้ยันนี้ให้ได้ผลดีก็ด้วยการอุทิศบุญนะคะ เนื่องจากยันนี้ก็จะมีครูบาอาจารย์ศาสตร์ตัวเลข แล้วก็ครูบาอาจารย์ยันคาถานะคะ ด้วยการตอนแรกนะคะให้คุณตั้งนะโม3จบนะคะ แล้วระลึกถึงคุณงามความดีที่คุณได้กระทำมานะคะ แล้วทำการอุทิศบุญให้ท่าน ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ศาสตร์ตัวเลข ครูบาอาจารย์ ยันขอโทษค่ะครูบาอาจารย์ยันคาถาซึ่งเป็นยันโภคทรัพย์นะคะ แล้วให้พูดว่าเมื่อท่านเห็นบุญแล้วได้โปรดอนุโมทนาบุญ การที่เราใช้คำว่าอนุโมทนาบุญ เป็นลักษณะว่าเมื่อท่านเห็นบุญแล้ว ขอได้โปรดรับ ซึ่งปกติเหมือนเราเอาของไปให้ใครค่ะ แล้วเขาไม่รับก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะก็ในเมื่อเราให้บุญท่านไปแล้ว ให้ใช้คำว่าเมื่อท่านเห็นบุญแล้ว ได้โปรดอนุโมทนาบุญเป็นลักษณะเมื่อท่านเห็นบุญแล้วขอได้โปรดรับด้วย แล้วคุณก็ขอในสิ่งที่ตรงกับยันนะคะ เพราะยันจะทำหน้าที่เหมือนเป็นประตูบุญของคุณจะทำหน้าที่เหมือนเป็นกุญแจนะคะ คุณต้องการยันให้มีความหมายในเรื่องอะไร คุณก็ใช้ยันหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามที่คุณต้องการขอในสิ่งที่คุณต้องการอย่างเช่น ถ้าคุณขอในเรื่องของแคล้วคลาดคงกระพันหนังเหนียวแน่นอนค่ะยันนี้ช่วยคุณไม่ได้ เพราะว่ายันนี้จะมีพุทธคุณในเรื่องของโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตานะคะ เมื่อคุณทำการ อุทิศบุญแล้ว คุณก็บอกให้ท่านอนุโมทนาบุญ เมื่อท่านอนุโมทนาบุญแล้ว คุณก็ขอตามความหมายของยันนั้นนะคะ ค่ะนี่คือเคล็ดลับในการใช้ยันคาถา ยันศาสตร์ตัวเลข หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งใดก็ตามที่คุณใช้อยู่นะคะ ซึ่งอันนี้ขออนุญาตแจ้งลูกค้าที่รับยันของเราไปนะคะ เนื่องจากว่ามีลูกค้าติดต่อมาขอรับ ยันของเราไปค่อนข้างจะเยอะ บางครั้งบางทีการที่เราจะดูแลลูกค้าทุกท่านอาจจะไม่ทั่วถึง ขออนุญาตอย่างนี้นะคะ ลูกค้าหลังจากที่รับยันของเราไปได้แล้วสักประมาณ 2-3 เดือนปรากฏว่าในเรื่องของการเงินหรือสิ่งดีๆเข้ามาอาจจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง หรือยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น รบกวนแท็กเข้ามาที่ LINE ID rabsup ของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราจะมีเคล็ดลับคาถาเพิ่มให้อีกนะคะ ซึ่งปกติทั่วไปแล้วโดยส่วนตัวแล้วทำในเรื่องกระเป๋าสตางค์มงคลก็เป็นกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนะคะ ก็ยังไม่มีลูกค้ารายไหนเลยค่ะที่ต้องถึงขั้นต้องช่องใช้คาถาที่เราให้ไปนะคะ ก็ถ้าพูดในเรื่องของ การอุทิศบุญแล้วก็ถือว่าปกติแล้ว ไม่ว่าจะเป็น ยันถุงเงินถุงทอง หรือไม่ก็ในเรื่องของพวงกุญแจลงยันศาสตร์ตัวเลข รวมถึงกระเป๋าสตางค์มงคล ถ้ายิ่งเป็นกระเป๋าสตางค์มงคล อันนี้จะเห็นผลได้เร็วขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าเราใส่ความเป็นมงคลเข้าไปทุกจุด แล้วก็ถือว่าใช้หลายศาสตร์มาก เพื่อช่วยดึงดูดพลังงานดีๆมาให้กับคนที่ใช้กระเป๋าสตางค์นะคะ ก็ยังไม่มีลูกค้ารายไหนเลยนะคะ ที่แจ้งมาบอกว่ายังไม่เห็นผลในเรื่องของการเงินและโชคลาภนอกจากว่าเป็นลูกค้าที่เราทักเข้าไปแล้วลูกค้าไม่ตอบหรือไม่อะไรก็ด้วยเหตุผลหลายประการ อันนี้เราจะไม่ขออนุญาต ละเมิดสิทธิ์นะคะก็ถือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะก็โดยส่วนมากที่ลูกค้าที่ตอบเรากลับมาก็จะไม่ค่อยมียังไม่มีลูกค้ารายไหนที่ถึงขั้นต้องให้เราต้องใช้คาถา ในบทนี้นะคะก็ ขออนุญาตแจ้งลูกค้าก่อนเลยนะคะค่ะแล้วถ้ายังไงสนใจ ยันถุงเงินถุงทองนะคะทักมาได้นะคะที่ LINE ID rabsup เราจำหน่ายยันในราคาชุดละ159 บาทนะคะค่ะและทักมานะคะสวัสดีค่ะ